German Shepherd สีขาวนะครับ ได้ทำการเอาสุนัขสายพันธุ์นี้มา breed มาพัฒนาต่อเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ เลยทำให้เขาเอาสายเลือดของ german shepherd ที่เป็นต้นตระกูลที่มีสีขาวแฝงอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว เอามา breed เอามาพัฒนา เพื่อทำให้สายพันธุ์สุนัข german shepherd มีสีขาวล้วน แล้วก็ทำการยื่นเรื่องจดทะเบียนกับสมาคมทาง เอฟ ซี ไอ และ ยู เค ซี นะครับยื่นเรื่องไปแล้วก็ได้รับได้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 เป็นที่ยอมรับในเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ คือในชื่อสายพันธุ์ White Swiss Shepherd ครับ อย่างสายพันธุ์ White Swiss Shepherd เนี่ยนะครับ จะไม่ใช่เป็นแบบ albino หรือว่าเผือกอะไรพวกนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ คือเรื่องจมูกของเขา จมูกและริมฝีปากเขาเนี่ยครับจะมีสีดำ ถ้าเป็น albino albino หรือว่าอาเผือกเนี่ยครับ จมูกเขาจะมีสีชมพู ริมฝีปากจะเป็นสีดำครับ อันนั้นจะเรียกว่าเผือก อันนั้นก็คือจะจดทะเบียนไม่ได้เลย คือสายพันธุ์พวกนี้จะไม่ใช่ยีนด้อยครับ จะเป็นยีนเด่นอยู่แล้ว